3 น้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์คนไทย แบรนด์ที่มีชื่อว่า Papillon Parfum นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า 3 กลิ่นนี้จะเป็น 3 กลิ่นอะไรบ้าง และเขาจะ inspire มาจากน้ำหอมกลิ่นไหนบ้าง ซึ่งบอกไว้ก่อนได้เลยว่าน่าสนใจมากๆทั้ง 3 กลิ่นนี้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทางแบรนด์ของ Babylon Parfum นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์น้ำหอมคนไทยเนาะแล้วก็ผมเคยได้ทำคลิปรีวิวน้ำหอมของเขาไปประมาณ 2 กลิ่นแล้วนะครับแล้วก็เป็น 2 กลิ่นที่ผมก็ใช้ในวันนี้เช่นกันครับมีกลิ่นหนึ่งที่ผมใช้เป็น Scent of the Day ของผมในวันนี้ด้วยนั่นเองครับแต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนนี้ก็ตามนะครับเขาได้ส่งน้ำหอมมาให้ผมทั้งหมด 3 กลิ่นนั่นเองครับซึ่งเป็น 3 กลิ่นตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ของเขาเลยนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวขวดของเขาตัว packaging ของเขาก่อนละกันนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนได้เลยว่าในคลิปที่ผมได้รีวิวไปแล้ว แล้วก็ตัวขวดล่าสุดหรือว่า 2 กลิ่นที่ผมได้รีวิวไปอ่ะผมได้สัมผัสขวดของเขา ผมได้สัมผัสกลิ่นของเขา และผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดีมากๆ ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ซึ่งเราจะขอเริ่มกันที่กลิ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่มีชื่อว่าอันนี้นะครับ Sugar Candy นั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นที่ inspire มาจากบ้านของ Maison Francis Kurkdjian นะครับ Baccarat Rouge 540 นั่นเองนะครับ กล่องของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ จะมีความมินิมอลตั้งแต่ตัวกล่องเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขานะครับก็จะเป็น signature ของเขา เพราะว่าเขาก็จะบอกชื่อน้ำหอมนะว่าชื่อน้ำหอมในขวดของนี้เนี่ยมันคือน้ำหอมกลิ่นอะไรนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็เป็น first impression ของเราของผมในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาดมไปพร้อมๆกับทุกคนเลยละกันนะครับ ซึ่งตัวขวดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแพ็คค่อนข้างจะแน่นนะ เพราะว่าข้างในก็จะมีกระดาษแข็งรองอีกชั้นหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวขวดออกมาก็จะเป็นสีชมพูแบบ เขาเรียกว่าอะไร earth tone แล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากจะกินไอติมแบบไอติมแท่งเลยครับ มันได้สีแบบนั้นเลยนะ แล้วก็แบบดูน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำหอมกลิ่นนี้ขนาด 35 มิลเป็น Eau de Parfum นะครับ แล้วก็จะเหมือนเดิมก็คือด้านข้างเขาจะมีสติกเกอร์แปะบอกอยู่ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้คือน้ำหอมกลิ่นอะไรเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะมีโน้ตอยู่ข้างหน้าผมนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะไม่พยายามดูแล้วกันจะรีวิวแล้วก็เราจะเปรียบเทียบความรู้สึกที่ผมเคยได้ลองตัว Baccarat Rouge 540 ตัว EDP ไว้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ทุกคนได้เห็นภาพกันว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไง และกลิ่นนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันได้ว่าสเปรย์ของน้ำหอมขวดคนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อีกสเปรย์แล้วกัน ก็ถือว่าเป็นสเปรย์ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะ แล้วก็บนมือของผมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความมันวาว แล้วก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ และตอนนี้ก็ได้กลิ่นของเขาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ผมอยากจะพูดถึงตัวขวดก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นขวดที่แบบ สีน่ารักมากๆเลยนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะถ้าคุณผู้ชายอยากจะซื้อให้คุณผู้หญิงสักท่านหนึ่งแฟนของคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณอะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากๆนะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นของขวัญวันเกิดยิ่งถ้าเป็นของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะแบบคุณผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ะผมว่าเขาน่าจะชอบมากๆเลยนะครับและถ้าพูดในเรื่องของตัวกลิ่นค่อนข้างจะเหมือนค่อนข้างจะทำได้ดีเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนจะมีความสดชื่นเหมือนมันจะมีความ bright bright มากกว่ากลิ่น woody กลิ่น ambergris จะไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่ซึ่งผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า2กลิ่นที่ผมได้ดมมาที่ทำรีวิวไปที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่า2กลิ่นนั้นก็จะมีโทนของความสดชื่นของความใช้งานง่ายๆอยู่ความเป็นน้ำตาลไหมความเป็นสายไหมก็จะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันจะมีความเหมือนติดแป้งมีติดความสดชื่นเข้ามาทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้ใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความใกล้เคียงกับความเป็น Baccarat Rouge 540 ที่ทำได้ดีอยู่เช่นกันนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าเหมือนประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะผมให้สักประมาณ 70% เลยนะถือว่าไม่ได้เหมือนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไม่เหมือนขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเหมือนจะมี detail บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าคล้ายๆกับ Baccarat Rouge 540 แต่ก็ยังมีความเป็นตัวตนของ Papillon Parfum อยู่นั่นเองนะครับซึ่งผมแบบมันให้ความเป็นกลิ่นแบบมินิมอลอ่ะให้ความเรียบง่ายให้ความหรูหราด้วยแต่ก็ให้ความเรียบง่ายให้ความแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์และน้ำหอมกลิ่นนี้ในเรื่องของสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆครับผมว่ามันค่อนข้างจะฉีดไปได้ทุกที่นะทุกที่ทุกสถานการณ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนก็ตามหรืออากาศที่เย็นก็ตามนะผมว่ากลิ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับด้วยความที่เขาก็ inspire มาจากตัวของ Baccarat Rouge 540 แล้วด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถฉีดไปทำงานได้ฉีดไปเรียนได้หรือว่าจะไปพบลูกค้าไปเข้าประชุมหรือว่าจะทั้งไปเดทในช่วงกลางวันอ่ะผมว่ากลิ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงกลางคืนผมว่ามันก็จะอาจจะเป็นแบบว่า romantic setting ได้อยู่นะหรือว่าจะฉีดไปเดทในช่วงกลางคืนฉีดอยู่กับแฟนฉีดอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับทำนองนั้นนะครับแต่อาจจะขาดในเรื่องของงานพิธีการหรือว่าอะไรพวกนั้นไปซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยที่จะซีเรียสมากหรือว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องตรงนั้นมากเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ casual มีความ semi-formal ในตัวของมันเองที่ทำได้ดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่า ถ้าผมจะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ผมก็อยากจะใช้ฉีดไปทำงานได้หรือว่าจะฉีดไปฟิตเนสบ้างนะถ้าแบบว่าเราอยากจะได้กลิ่นที่มันโปร่งๆสบายๆแต่เราอยากจะดมแบบ Baccarat Rouge 540 อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นน้ำหอมกลิ่นนี้ในทำนองนั้นได้เช่นกันครับหรือว่าจะไปเด่นในช่วงกลางวันหรือว่าในช่วงต้นคลิปที่เราได้พูดกันไปว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าดูจากสีขวดของเขาอ่ะมันเหมาะที่จะเป็นของขวัญหรือว่าคุณอยากจะซื้อให้แฟนของคุณอ่ะผมว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบนั้นที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าคุณดูจากสีขวดผมว่า โอ้โดนตกแบบผมแน่นอนครับคุณผู้หญิงหลายๆท่านหรือว่าถ้าใครที่ได้ดมน้ำหอมกลิ่นนี้ถ้าใครที่ได้เห็นสีขวดของเขาได้สัมผัสขวดของเขาจริงๆแล้วคุณน่าจะตกหลุมรักแบรนด์นี้แล้วก็กลิ่นนี้ได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่กลิ่นนี้ดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตกกลิ่นสุดท้ายก็คือเป็นแนวน้ำหอมสดชื่นกันนะครับซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองหลายๆกลิ่นมาที่มีความ inspire มาจากน้ำหอมกลิ่นนี้ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นไม้ที่น่าสนใจเหมือนกันและผมก็อยากจะลองกับน้ำหอมกลิ่นนี้เช่นกันนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Sandalwood นะครับ inspire มาจากบ้านของ Le Labo Santal 33 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นกลิ่นไม้ที่หอมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นกลิ่นไม้จันทร์อย่างที่เขาบอกไหมและมันจะมีความสุขุมหนักแน่นหรูหราในตัวกลิ่นไม้นะครับอย่างที่เขาได้อธิบายไปแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของร้านแล้วก็ทิ้งลิงก์ Facebook ร้าน Shopee ของเขาไว้ให้ด้วยไว้ตรง description ด้านล่างแล้วก็จะมีคำอธิบายจะบอกโน้ตของแต่ละกลิ่นไว้ตรง description ด้านล่างซึ่งผมปักหมุดไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกลิ่นที่มีชื่อว่า Sandalwood กันเลยดีกว่านะครับสเปรย์ก็ถือว่าโอเคเช่นกันนะครับ โห คือได้กลิ่นตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเข้าไปดมใกล้ๆเลยทั้งสองกลิ่นนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ โห ชอบนะครับชอบเลยคือมันจะมีความเป็นไม้จันทร์ที่ค่อนข้างจะไบรท์ค่อนข้างจะสว่างๆและสดชื่นและทำได้ดีมากๆนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นไม้ที่ค่อนข้างจะสมจริงอะแบบไม้แบบสมจริงมากๆซึ่งผมแบบ ชอบมากๆครับมันเหมือนเราไป ดมกลิ่นไม้อะเหมือนมีไม้อยู่ข้างหน้าเราแล้วเราเข้าไปดมใกล้ๆอะผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับมันมีความธรรมชาติของตัวกลิ่นไม้ที่ดีมากๆมันเป็นกลิ่นไม้ที่เหมือนแบบกลิ่นไม้ใหม่ๆอ่ะเหมือนแบบเพิ่งตัดออกมาจากต้นอ่ะแล้วคุณเข้าไปดมอ่ะมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามีกลิ่นฝนกลิ่นดินกลิ่นหญ้าสักเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นกลิ่นไม้ที่ผมว่าค่อนข้างจะหรูหราค่อนข้างจะสะอาดเลยแหละนะครับไม่อยากพูดว่า masculine แต่ว่า เป็นยูนิเซ็กซ์ละกันน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่ามีความยูนิเซ็กซ์แต่อาจจะแพ้ความเป็นยูนิเซ็กซ์ของ Sugar Candy นะครับ Sugar Candy ถ้าเป็นในเรื่องของความยูนิเซ็กซ์ผมให้ 50-50 เลยแต่กลิ่นนี้ผมอาจจะให้คุณผู้ชายประมาณ 60% คุณผู้หญิงประมาณ 40% ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นไม้ที่แบบคุณผู้หญิงจะใช้งานยากขนาดนั้นด้วยความที่ผมว่าคอนเซปต์แบรนด์ของเขาอะมันเป็นคอนเซปต์แบรนด์ที่อยากจะให้คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามได้ใช้น้ำหอมแบรนด์ของเขาที่แบบว่าไม่ได้จำกัดเพศจนเกินไปนะครับคุณผู้หญิงก็ยังสามารถลองน้ำหอมกลิ่นนี้ได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วผมก็โอ้โหยิ่งดมยิ่งรู้สึกว่ามันเข้าใกล้ความเป็นไม้ที่สมจริงมากขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตามที่คอนเซปต์เขาบอกจริงๆเสริมบุคลิกของคุณที่มีความสุขุมหนักแน่นและหรูหราในกลิ่นเดียวกันเหมาะกับทั้งงานทางการหรือว่าช่วยเสริมลุคให้ผู้ใช้เนี่ยมีเสน่ห์น่าค้นหามากขึ้นซึ่งผมแบบโอ้โหได้ดมจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับทิศทางหรือว่ากับคอนเซปต์ที่เขาได้ตั้งมาไว้จริงๆครับกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะแล้วก็โอ้โหถ้าเปรียบเทียบกันอ่ะผมอาจจะพูดคำว่าโอ้โหเยอะหน่อยนะ กลิ่นของ Sugar Candy ช่วงหลังก็จะเป็นกลิ่นที่มีความหวานมากขึ้น แล้วก็จะเข้าไป ความเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงมากขึ้น แต่คุณผู้ชายยังสามารถใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าช่วงหลัง Sugar Candy ก็จะมีความ ใกล้ความเป็น Extrait เอ้ยใกล้ความเป็น Baccarat Rouge 540 มากขึ้นครับ แต่กับตัวของ Sandalwood เนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งดมยิ่งชอบ ยิ่งดมยิ่งรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมีทั้งความมินิมอล มีทั้งความหรูหรา และกลิ่นของเขาก็ถือว่ามีมิติซับซ้อนพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงสุดท้ายกันแล้วกันว่าถ้าเราจะสรุปจริงๆแล้วอ่ะผมจะชอบกลิ่นไหนมากที่สุดทั้ง 3 กลิ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันว่าของกลิ่นนี้กันก่อนครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมว่าก็ค่อนข้างจะทำได้ คิดว่าน่าจะทำได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ผมก็ได้ลองน้ำหอมที่เขา inspire มาจากตรงนี้มาประมาณ 2-3 กลิ่น และผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็น่าจะเป็นกลิ่นที่ทำได้ดีไม่แพ้กันเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Sicilian Bergamot นะครับ inspire มาจากบ้านของ Roja Elysium นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ผมก็อยากจะลองตัวโคลนของเขาเหมือนกันตัวที่เขา inspire มาจากน้ำหอมอื่นๆที่เขา inspire มาจากตัว Roja เงี้ยผมก็อยากจะลองเหมือนกันดูซิว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ผมจะชอบอีกกลิ่นไหมหรือเปล่านะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ซึ่งตัวขวดของเขาก็จะเป็นสีแนวออก ชาเขียวชาเขียวนิดนึงนะ แต่ว่ามันจะเป็นชาเขียวอ่อนนะครับ ซึ่งก็จะ อันนี้ก็จะเป็นสีคล้ายๆกับสีส้มวานิลาใช่ไหมแต่กลิ่นนี้ก็จะมีความเป็นเขียวๆอ่อนๆคล้ายๆกับใบชาเขียวอยู่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันเลยดีกว่าว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบไหมนะครับ3สเปรย์เหมือนกันนะครับ โห กลิ่นของเขาค่อนข้างจะชัด แล้วก็เป็นกลิ่นที่วูบแรกก็คือได้กลิ่นหญ้าแฝก ได้กลิ่นส้มที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับได้กลิ่นหญ้าแฝก ได้กลิ่นส้ม และมันก็จะมีความแบบติดขมๆ ติดเปรี้ยวๆนิดนึง ซึ่งแบบรู้สึกว่ามันมีความเป็นสดชื่นที่แบบเหมือนเราบีบมะนาวหรือว่าบีบส้มคามือแล้วเราได้กลิ่นแบบหญ้าแฝกอยู่ข้างหลังอะให้ประมาณนั้นเลยนะครับ สดชื่นและทำได้ดีมากๆ และกลิ่นเนี้ยผมว่าความหวานของเขาอะก็ไม่ได้หวานจนเกินไป และมันก็มีความ masculine บางอย่าง ซึ่งผมว่าทำให้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยดูหรูหรามากๆ ดูภูมิฐานมากๆนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมอาจจะให้กลิ่นของ Sandalwood มีความหรูหรา มีความภูมิฐานแล้วใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นของ Sicilian Bergamot อ่ะผมให้ความหรูหราความภูมิฐานของเขาอ่ะขึ้นไปอีกระดับนึงเลยนะครับ ด้วยความที่กลิ่นของเขาอ่ะมันชัดมากกว่า ทั้งที่มันเป็นน้ำหอมสดชื่นนะ แต่ว่ากลิ่นของเขาชัดมากกว่า แล้วก็จะมี detail จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะซับซ้อน และเขาทำได้ดีมากๆ ที่มากกว่ากลิ่นของ Sandalwood ซึ่งเป็นกลิ่นไม้เป็นหลักอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความนิ่งๆมากขึ้นในช่วงหลัง แต่เขาก็ยังคงความ masculine เขาก็ยังคงความหรูหรา ความทางการของเขาอยู่เพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องของความหรูหราความทางการที่โดดเด่นขึ้นมามากขึ้นอ่ะก็จะไปทาง Sicilian Bergamot มากกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับและดมในตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาค่อนข้างจะซับซ้อนและก็ยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะ ความเป็นหญ้าแฝกของเขาก็จะเริ่มเด่นมากขึ้น แล้วก็ช่วงหลังจะมีความ fresh and spicy จากตัวของเป็นพวกถ้าดูจากโน้ตเนี่ย ที่เป็นพวก spicy นะครับก็จะมี pink pepper อะไรเงี้ยครับหรือว่าก็จะมีพวกไทม์อะไรพวกเนี้ยที่จะมีความ spicy ในทำนองนั้นอยู่นะครับแล้วก็และช่วง base ของเขาถ้าดูจากโน้ตนะก็จะมีโน้ตอย่าง leather ด้วยนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างจะประหลาดใจเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหลังเราจะมาดูกันว่ามันจะมีกลิ่น leather แบบที่เขาบอกไหมครับแต่ถ้าในตอนนี้เนี่ยผมให้ความสดชื่นประมาณ 80% ถึง 85% ของกลิ่นของเขาเลยที่มีความสดชื่นแล้วก็ถ้าดูจากโน้ตโดยรวมแล้วว่าโน้ตน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเป็นโน้ตที่เยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับใน 3 กลิ่นนี้นะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีความซับซ้อนมากที่สุดแล้วเท่าที่ผมได้ลองมานะครับทั้ง 2 กลิ่นที่ผมได้รีวิวไปด้วยนะแล้วก็ 3 กลิ่นในวันนี้ผมคิดว่า Sicilian Bergamot อะถ้าให้ในความซับซ้อนผมว่ากลิ่นเนี้ยชนะมากที่สุดนะครับแล้วก็มันอาจจะมีความ spicy ที่มันชัดขึ้นมาช่วงหลังแต่ผมว่ามันก็ยังรับได้อยู่นะมันไม่ได้เป็นความ spicy ที่ทำให้เรารู้สึกว่าร้อนหรือว่าทำให้เรารู้สึกรำคาญอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีความสดชื่นซึ่งมันผสมผสานกันได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมพูดในเรื่องของสถานการณ์ของตัว Sandalwood ไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันว่าสำหรับกลิ่นของ Sicilian Bergamot กับ Sandalwood เนี่ยในเรื่องของสถานการณ์ผมคิดว่า 2 กลิ่นนี้มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับก็เลยประจวบเหมาะกันพอดีเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์ของ 2 กลิ่นนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกลิ่นของ Sandalwood กับกลิ่นของ Sicilian Bergamot ผมว่ามันสามารถฉีดไปเรียนได้ฉีดไปทำงานได้ไม่แพ้อะไรกับกลิ่นของ Sugar Candy เลยนะเพียงแต่ว่าในวาระโอกาสหรือว่าในสถานการณ์ที่หรูหรามากขึ้นมีความเป็นทางการมากขึ้นต้องขรึมขึ้นมามากขึ้นและถ้าคุณต้องการกลิ่นไม้หรือว่า2กลิ่นเนี้ยเราต้องยอมรับว่ามันคนละแนวกันเลยนะแต่ถ้าคุณต้องการความขรึมความเป็น woody ที่ชัดและทำได้ดีเหมาะกับงานทางการด้วยผมว่าจะเป็นกลิ่นของ Sandalwood มากกว่านะแต่ถ้าคุณต้องการน้ำหอมสดชื่นที่สามารถไปออกงานทางการได้ฉีดงานทางการได้หรือว่าฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานได้เหมือนกันและเพิ่ม option ในการที่คุณจะฉีดไปฟิตเนสได้ฉีดไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ฉีดไปเล่นกีฬาได้อะไรเงี้ยผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็จะเพิ่ม option ให้กับคุณในตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับกลิ่นไม้กับกลิ่น citrus สดชื่นสดชื่นมากๆเนี่ยผมว่าคุณก็อยากจะใช้กลิ่นสดชื่นมากๆในการที่จะไปออกแดดมากกว่าใช่ไหมมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีมากกว่าแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่หนักตัวเราจนเกินไปแล้วเราสามารถทำกิจกรรมหรือว่าเราสามารถมีความสุขใน เวลานั้นได้ดีมากกว่าใช่ไหมซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างกันอยู่นะครับแต่ถ้าในเวลากลางคืนผมว่ากลิ่นนี้ก็จะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าที่อาจจะใช้ได้ดีมากกว่านะเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นไม้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงกลางคืนผมว่าก็ยังสามารถฉีดไปเดทช่วงกลางคืนได้ฉีดอยู่กับบ้านได้ฉีดอยู่กับครอบครัวหรือว่าจะเป็นงานพิธีการในช่วงกลางคืนผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ยังทำได้ดีเช่นกันนะครับแต่กับกลิ่นของ Sicilian Bergamot มันอาจจะขาดมิติในช่วงกลางคืนไปไม่เหมือนกับ Sandalwood หรือว่า Sugar Candy อะไรเงี้ยที่มันอาจจะใช้ในช่วงกลางคืนได้อยู่แต่ว่ากลิ่นนี้ผมว่าผมอยากจะให้มันสามารถใช้ในช่วงกลางวันได้ดีมากกว่าแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็อาจจะเป็นการที่เราฉีดอยู่บ้านกับแฟนฉีดอยู่บ้านกับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะให้ความแบบนั้นมากกว่าแล้วก็โดยเฉพาะบ้านเราที่ช่วงกลางคืนมันก็จะมีบางวันที่ร้อนมากๆใช่ไหมครับและถ้าคุณอยากจะต้องการน้ำหอมสดชื่นสักกลิ่นหนึ่งที่ทำได้ดีเหมือนกันแล้วก็กลิ่นไม่ได้ประเจิดประเจ้อกลิ่นไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นไม่ได้ฆ่าคนรอบข้างขนาดนั้นเนี่ยผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็เป็นน้ำหอมสดชื่นในทางนั้นที่ทำได้ดีเช่นกันแล้วก็ด้วยความที่3กลิ่นเนี้ยมันเป็น3กลิ่นที่ส่วนตัวแล้วผมอยากจะให้คำนิยามว่ามินิมอลของทั้ง3กลิ่นนี้แล้วก็ทั้งตัวแบรนด์ของเขาทั้ง5กลิ่นที่ผมเคยได้ลองมารวมถึง3กลิ่นนี้ด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าแบรนด์ของเขามีความมินิมอลมากๆแล้วก็ถ้าดูจากสีขวดอะ รวมทั้ง2กลิ่นที่ผมเพิ่งได้รวมทั้ง2กลิ่นที่ผมได้มาสักพักแล้วอย่างเงี้ยมันมีความมินิมอลมากๆเลยผมค่อนข้างจะชอบทิศทาง coloration ต่างๆของแบรนด์มากๆเพราะว่ามันมีความมินิมอลแล้วก็ดูมีความเป็นเขาเรียกอะไร earth tone มากๆอ่ะซึ่งมันแบบถ้าอยู่ในคอลเลคชันของเราอ่ะมันก็จะรู้สึกว่า มันดูแล้วมันสะอาดตามันดูแล้วมันสบายใจอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวกลิ่นของเขาก็ค่อนข้างจะไม่ได้ดูรุนแรงหรือว่าไม่ได้ดูแบบว่าประเจิดประเจ้อไม่ได้ดูจะแบบว่าตะโกนขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันยังมีความเรียบง่ายมันยังมีความเรียบร้อยของทั้ง3กลิ่นนี้อยู่แล้วก็ผมว่าทางแบรนด์ของเขาก็น่าจะจงใจให้มันเป็นคอนเซปต์แบบนี้เช่นกันนะครับซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยทั้ง3กลิ่นในวันนี้นั่นเองนะครับและถ้าเราจะถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดใน3กลิ่นนี้นะครับผมก็จะขอตอบอย่างนี้แล้วกันว่า โอเคตอนแรกอ่ะผมจะให้กลิ่นของ Sandalwood ชนะแต่ว่าเมื่อได้ลอง Sicilian Bergamot แล้วความคิดของผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่าช่วงหลังกลิ่นของเขาก็จะดีมากขึ้นและมันยังมีความซับซ้อนอยู่ซึ่งทำได้ดีเหมือนเดิมตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ในคลิปนี้ผมชอบ Sicilian Bergamot มากที่สุดละกันนะครับ ทำไมนะครับเพราะว่ากลิ่นของเขาก็ยังมีความซับซ้อนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ก็ยังมีความสดชื่นที่ใช้งานง่ายอยู่แล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ากลิ่นนี้สามารถฉีดไปฟิตเนสได้อยู่นะมันก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ตะโกนไม่ได้เป็นกลิ่นที่เรียกร้องความสนใจขนาดนั้นครับแล้วก็บวกกับผมว่ากลิ่นนี้ถ้าเราเหงื่อออกหรือว่าถ้าเราไปออกกำลังกายหนักๆแล้วเหงื่อเราออกอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นกลิ่นที่เพี้ยนสักเท่าไหร่หรือว่าไม่น่าจะเป็นกลิ่นที่ synthetic หรือว่าสังเคราะห์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้ดมทั้ง3กลิ่นนี้มา ช่วงต้นก็แทบจะไม่มีความสังเคราะห์แทบจะไม่มีความ synthetic ใดๆของน้ำหอม 3 กลิ่นนี้ รวมไปถึงอีก 2 กลิ่นที่ผมก็มีอยู่ในคอลเลคชันเรียบร้อยแล้ว 2 กลิ่นนั้นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพ ผมว่าทั้ง 5 กลิ่นนี้เป็น 5 กลิ่นที่ดีมากๆ แล้วก็คุณภาพมากๆ แต่ถ้าจะต้องตอบว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดในคลิปนี้ผมก็ขอเลือกเป็นตัวของ Sicilian Bergamot ละกันนะครับ ส่วนกลิ่นของ Sugar Candy ช่วงหลังกลิ่นของเขาก็จะดีมากขึ้นนะ และผมรู้สึกว่ามันมีความขนมหวาน มันมีความเป็นสายไหมที่ไม่ได้หวาน แล้วก็มีความกลมกลมมีความนวลๆอ่ะซึ่งผมชอบอะไรของเขาตรงนี้มากๆนะครับ ส่วนกลิ่นของ Sandalwood ก็ยังคงความเป็นไม้ที่มีความ masculine มีความหรูหรา ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันอ่ะ ผมว่าความหรูหรากับ Sicilian Bergamot แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณชอบกลิ่นแนวไหนมากกว่ากันครับ ถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมสดชื่น ใช้งานง่ายๆ ก็ไปทาง Sicilian Bergamot หรือว่าอาจจะเป็นตัวของ Sugar Candy ก็ได้ ซึ่งแบบว่าถ้าอากาศไม่ได้ร้อนมาก ผมว่าก็เหมาะเช่นกันนะ แต่ถ้าต้องการกลิ่นไม้ที่มีความหรูหรา มีความเข้มข้นอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะไปทางกลิ่นของ Sandalwood นะครับ ก็ถือว่าเป็น option ในตัวกลิ่นที่ค่อนข้างจะหลากหลายสไตล์ หลากหลายการแต่งตัว และมีความยูนิเซ็กซ์ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับทิศทางของแบรนด์มากๆ แล้วก็ทั้ง 3 กลิ่นนี้ผมก็ชอบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทั้ง 3 กลิ่นนี้ หรือว่าอีก 2 กลิ่นที่ผมได้เคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปติดต่อสอบถามทางแบรนด์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเอง แล้วก็ทางแบรนด์ไม่ได้ brief ผมมาแต่อย่างใด อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 กลิ่นที่เราหยิบมาแชร์กันในวันนี้ ซึ่งเป็นน้ำหอมคนไทยแบรนด์มินิมอลแบรนด์หนึ่ง ซึ่งผมชอบตัวกลิ่นของเขา แล้วก็ชอบตัวขวดของเขา ชอบสีขวดของเขามากๆ มันมีความน่ารัก แล้วก็มีความมินิมอลแบบนี้อยู่นั่นเองครับ ซึ่งผมประทับใจมากๆนะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณเคยลองทั้ง 3 กลิ่นนี้ไหมครับ หรือว่าคุณเคยลองทั้ง หรือว่าคุณเคยลองหลาย ๆ กลิ่นของทางแบรนด์เขาก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเลยนะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างกับ 3 กลิ่นนี้ หรือว่าอาจจะมีหลาย ๆ กลิ่นที่ผมไม่ได้ลองก็มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนน้ำหอมกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ